สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
ข่าวแรกนะครับไปดูเหตุไฟไหม้นะครับที่ร้านอาหารตามสั่งริมถนน สาเหตุคาดว่าแก๊สเนี่ยนะครับได้พุ่งขณะเปลี่ยนถังนะครับ แล้วก็ติดเปลวเพลิงเตาข้างๆลุกลามกว่าชั่วโมง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับต่างระดมฉีดน้ำเพื่อดับไฟนะฮะที่กำลังลุกอย่างรวดเร็วครับเนื่องจากมีลมกรรโชกแรงเข้ามาด้วยนะครับเบื้องต้นนะฮะได้มีการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับพบว่าไม่มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสแต่อย่างใดพบเพียงผู้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะฮะเป็นรอยผุพองจากเปลวเพลิงจึงแนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาส่วนมูลค่าความเสียหายนะครับต้องรอสอบถามนะฮะจากเจ้าของและทำการประเมินทรัพย์สินที่เสียหายต่อไปครับส่วนข่าวนี้นะครับไปดูโจรย่องเบาขโมยชุดชั้นในนะครับในห้องเช่าเหตุเกิดขึ้นนะครับที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับที่บ้านโคกมีชายคนหนึ่งนะครับเดินเข้ามามีพิรุธเข้ามามองซ้ายมองขวานะครับเพื่อหาเป้าหมายนะครับเป็นเสื้อผ้าชุดชั้นในที่ตากไว้จากนั้นพอเห็นเป้าหมายก็จะปีนรั้วนะครับเข้าไปตรงที่มีชุดชั้นในแขวนอยู่นะครับแล้วก็ค่อยๆหยิบออกจากราวนะฮะที่เจ้าของตากเอาไว้แล้วก็หนีไปเจ้าของแจ้งว่าชุดชั้นในเนี่ยหาย2ครั้งแล้วนะครับใครที่รู้จักหรือมีเบาะแสนะครับก็สามารถแจ้งเบาะแสให้กับทางเจ้าหน้าที่ให้เข้าจับกุมได้นะครับส่วนข่าวนี้ครับไปดูกฐินปิดท้ายนะครับของนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ริยานนท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด และประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์พร้อมด้วยที่ปรึกษาอาวุโสของบริษัทนะครับได้แก่ดร.เจริญสุขด้วงล้อมจันทร์โพเงินและก็คุณสุริยาโพเงิน รวมทั้งคุณสุดารัตน์ขำสกุลหัวหน้าฝ่ายเลขานุการและประธานกรรมการบริหารได้ร่วมพิธีทำบุญกฐินสามัคคีและกฐินตกค้าง9วัดณวัดสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนอกจากนี้นะครับได้มีการมอบทุนการศึกษานะครับให้กับนักศึกษาโรงเรียนสามชุกจำนวน9ทุนและมอบหน้ากากอนามัยให้กับชุมชนสามชุกภายใต้กิจกรรม SkyMed New Gen ปันน้ำใจสู่สังคมกับการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชน5ล้านชิ้นทั่วประเทศ แล้วนอกจากนี้นะครับยังได้มีปาฐกถากับชาวบ้านนะครับที่มาร่วมงานบุญแล้วก็มีการออกบูธกิจกรรมนะครับปากระป๋องหรรษานะครับแจกรางวัลอีกมากมายในครั้งนี้ด้วย
ก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ เป็นวันที่ 19 พฤศจิกาวันสุดท้ายของกฐิน ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งวัดสามชุกนี่ถือเป็นวัดสำคัญนะครับ แล้วก็ มีบทบาทสำคัญในการปกป้องพิทักษ์พุทธศาสนาในประเทศไทยด้วยนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกฐินก็มีพี่บุญธรรมพี่สุภาพนะครับ อาทรธรรมคุณนะครับที่เป็นท่านเป็นประธานเจ้าภาพหลักนะครับผมก็ได้มาร่วมทำร่วมกับท่านก็รู้สึกยินดีและปลาบปลื้มครับได้มีโอกาส มาพบ พี่ๆน้องๆซึ่งมีศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับได้มาร่วมกันมีการพูดคุยและร่วมทำบุญร่วมกันซึ่งถือเป็นวันดีมากๆนะครับถ้าท่านเห็นวันนี้ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องมีลูกๆหลานๆมาด้วยนะครับลูกหลานๆหลายคนก็มาร่วมวันนี้เราก็มีการแจกทุนการศึกษาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอยากให้ลูกหลานทุกคนเห็นว่าเงินนี้ไม่ใช่เงินน้อยนะครับถึงจะ500 บาทเนี่ยถ้ารู้จักกดเก็บออมนะมันก็จะแตกดอกแตกผลเป็นจำนวนมหาศาลนะครับเราเองอยากจะปลูกฝังลูกหลานซึ่งที่นี่เองที่วัดสามชุกเองมีโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เลยมีการมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆนะครับก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการให้ความรู้ วัฒนธรรมประเพณีที่ดีท่านต้องใส่เด็กนะครับเพราะงั้นนอกจากครอบครัวแล้วต้องพาเข้าวัดเข้าวานะครับวัดนี่แหละจะเป็นตัวเป็นองค์สำคัญนะครับจริงๆทุกศาสนาแหละแต่ของเราบังเอิญว่าเป็นแผ่นดินของพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาหลักและเป็นศาสนาประจำชาติเพราะงั้นเนี่ยกระบวนการต่างๆลูกหลานต้องผมเรียนเลยครับนอกจากครอบครัวแล้วต้องเข้าวัดนะครับให้จริงๆเป็นมงคลสูตรอ่ะก็คือต้องเข้าพบ ปราชญ์ ผู้ที่ดีและท่านจะได้ความรู้เด็กเราจะดีเองนะครับเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนามีศาสนาพุทธประจำชาติถึงแม้จะพี่น้องศาสนาอื่นมาอยู่เนี่ยแต่ทุกคนก็อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับทั้งพี่น้องศาสนาอิสลามพี่น้องศาสนาคริสต์หรือศาสนาอื่นๆที่นี่เป็นดินแดนแห่งความสุขนะครับแล้วก็เป็นมวลมิตรเป็นครอบครัวกันทั้งสิ้นนะครับผมอยากให้มีความรักสมัครสมานสามัคคีคือเดียวกันเนี่ยในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีซึ่งเป็นสิ่งที่หล่อหลอมเราเนี่ยต้องรักษาไว้นะครับโดยเฉพาะเนี่ยโบราณกันเองถึงอายุต้องบวช ทำบุญให้พ่อแม่นะครับถ้าศาสนาพุทธศาสนาอื่นก็จะมีตามช่วงอายุต้องไปเรียนเข้าโรงเรียนอะไรต่างๆผมเรียนเลยว่าทุกอย่างเนี่ยในการขัดเกลาลูกหลานโดยผ่านของกระบวนการทางศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับการที่เราจะได้คนดีนี่คือสิ่งสำคัญมากกว่าคนเก่ง ถ้าดีและเก่งนี่ยิ่งดี แต่ดีเนี่ยก็ดีละแต่ถ้าดีเก่งและยิ่งดีประเทศจะยิ่งพัฒนาแต่ถ้าได้คนไม่ดี ยังไงก็แย่ คนไม่ดีขี้เกียจยังโอเคก็ยังเดือดร้อนน้อยแต่คนไม่ดีและเก่งอีกโอ้โหไม่เหลือครับ พระประเทศขอโทษใช้ภาษาไม่สุภาพบรรลัยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการพวกนี้ต้องปลูกฝังคนดีให้เกิดขึ้นให้มากที่สุดเดียวกันก็ปลูกฝังให้เกิดการเรียนรู้และสร้างคนเก่งในทุกสาขาให้เกิดขึ้นนะครับประเทศเราจะพัฒนาแล้วก็ก้าวไปสู่ประเทศมหาอำนาจใน จริงๆไม่อยากจะบอกในทวีปได้แน่นอนนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับไปดูเหตุการณ์นะครับระทึกขวัญเลยทีเดียวนะครับว่ามี รถนี่นะครับขับแซงขึ้นมานะครับแล้วก็ตบกระจกรถนะฮะทางซ้ายแล้วก็มาจอดขวางรถคันดังกล่าวนะฮะจากนั้นเนี่ยคนขับรถกระบะนะครับก็เดินออกมาพร้อมถืออาวุธมีดนะครับมาพร้อมกับข่มขู่ต่างๆนานานะฮะก่อนจะขึ้นรถตัวเองแล้วก็ขับออกไปนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าข่าวนี้นะฮะก็ต้องขอฝากผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะก็ต้องมีสตินะฮะขับกันอย่างใจเย็นๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนนด้วยนะครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับรีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับโดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน1นาทีบอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับเราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้แล้วกลับมาพบกับผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ